ขั้นตอนการแปรงฟันให้ถูกวิธี ขั้นที่ 1 วางแปรงสีฟันขนนุ่มทำมุม 45 องศา บริเวณรอยต่อระหว่างเหงือกและฟัน ขั้นที่ 2 ขยับแปรงสีฟันไปมาช่วงสั้นๆ เบาๆ ตามแนวฟันและเหงือก แล้วปัดลงสำหรับฟันบน และปัดขึ้นสำหรับฟันล่าง ขั้นที่ 3 ทำเช่นนี้กับฟันบนและฟันล่าง ทั้งด้านในและด้านนอก จนครบสะอาดทุกซี่ และขั้นที่ 4 แปรงลิ้นเพื่อกำจัดแบคทีเรียบนลิ้นให้สะอาดค่ะ
ไปแปรงฟันกันเถอะพวกเรา
Hello nice people, kembali lagi bersama saya Febri MC.
แล้วใครทราบขั้นตอนการแปรงฟันบ้างคะไหนลองเล่าให้เพื่อนๆฟังสิคะ
แปรงฟันด้านนอกค่ะ แล้วก็แปรงด้านบนและด้านล่างค่ะ
อ๋อขั้นตอนแรกก็คือเราต้องแปรงฟันข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่
โดยแปรงทั้งฟันด้าน
บนและด้านล่าง
บนและด้านล่างแปรงยังไงคะ
แปรง
ให้ยังไงคะแปรงแบบนี้ให้ทั่วแล้วก็ให้สะอาด
ให้สะอาดเลย ต่อไปก็แปรงด้านในค่ะ
อ๋อต่อไปแปรงฟันด้านในใช่ไหมคะ
ใช่ต่อไป แปรงซี่ฟันค่ะ
แปรงฟันซี่หน้าใช่ไหมคะ
ใช่
ทั้งข้างบนแล้วก็ข้าง
ล่าง
ถ้าเกิดเราไม่แปรงฟันข้างซี่ข้างหน้าเนี่ย
มันจะหลอ
ฟันจะเป็นยังไงคะ
ถู
ฟันจะผุแล้วก็ทำให้ฟันหลอได้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วเหลือขั้นตอนไหนอีกคะ
ลิ้นค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายคือแปรง
ลิ้นค่ะ
แปรงทำความสะอาดลิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แค่นี้ฟันของเราก็จะ
สะ
สะอาด
แล้วก็แข็งแรง
และแข็งแรงใช่ไหมคะไหนลองโชว์รอยยิ้มของฟันแข็งแรงให้ครูดูหน่อยค่ะ